นี่นะครับผม ควายไอ้ น้อยเฮาตะกี้มันก็ได้ใหญ่ขึ้นแล้วครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เอาเด้ ใหญ่สับแม่เลยเว้ยหมอนี่ อันนี้มะ อันนี้เนาะ นะครับควายก็เลย นะแก ชุบขี่โอ้สกปรกมากเลย เออ โอ้โห ตัวมันมัน เออพี่น้อง ทีละ เกือกค่ะเกือกเนี่ยครับ เออสกปรกแห้งตัวนี้ ไปฝืดฟัดฝืดฟัดไปมึง นี่ครับทางนี้เป็นควายหน่อยครับ ตอนนี้มันก็ได้ใหญ่แล้วนะ เคยทายไว้เท่านึง ตัวน้อย เออเผลอแบบเดียวใหญ่แล้ว ควายควายอยู่นี่แหละครับผม เลี้ยงเลี้ยง รับจ้างนะ คือถ้าได้ลูกมา ลูกตัวนี้ก็เป็นตกเป็นของเรานะครับรอบนี้แต่รอบหน้า ก็เป็นของเจ้าของควายนะครับประมาณนี้แหละ ใหญ่แล้วครับตัวนี้ อืม โอ้โหโสโครกแห้ง มีความงามครับ เคลือบช็อกโกแลตอย่างดีครับอือหือตัวนี้ ยอดเลย หักมากหลาย โอ้ขวนกล้วยเคลือบช็อกโกแลตนี่ไหม อืม มานี่มานี่เนาะ บ่ค่อยได้คำว่าไอ้เหรียญน้ำมันครับเพราะว่าส่วนมากก็อยู่กับงัวมากกว่าครับบ่ค่อยมาสูงสิงกับควายปานใดครับ <laughs> เออ ฮะ ปล่อยมันอยู่นี่ละยามดอก